สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ <laughs> วันนี้นะคะอากาศร้อนนะคะ
โอ้ย
ทุกท่านค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ
เออ
ค่ะก็พา
ละเนี่ย
น้องแอนนะคะ
เออ
มาอาบน้ำนะคะ คลายร้อนนะคะ ทุกท่านค่ะดูแดดนะคะ ถามว่าร้อนไหมนะคะ
ละโดย
ไม่เลยค่ะไม่เลยนะคะ
โอ้ย
ทุกท่านค่ะ
เอา
<laughs> โอ้ น่ารักมากๆเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อาบน้ำ เต็มถนนเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ <laughs> ขับซอยเลยนะคะ
เออ
อาบน้ำก่อนน้องแอนคุณตาอาบน้ำขัดผิวให้หนู จะได้สวยๆโอ้ยดูนะคะ
เออโอ้ย
ทุกท่านค่ะ เงาวับเลยนะคะ โดนแดดนะคะ
ได้
เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูมุมนี้นะคะ จ้าเอ๋
เก็บคอ เออ โอ้ยแม่ เก็บคอมาเก็บเก็บเก็บคอ เก็บมาเก็บ เก็บคอมา เก็บมาเอา เออ เอา
<laughs> โอ้ยสดชื่นไหมคะน้องแอน โอ้ยได้อาบน้ำแล้วอะสดชื่นเย็นสบายเลยนะคะ
เอา โอ้ย
โอ้นั่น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 จะไปแอบกินอะไรของเขานั่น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 
โอ้ยเป็น
มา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  ขี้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 
มาเป็น มาเป็น โอ้ วิ่งมากันดีเลยมั้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยอีกโอ้ย เออกี่เมตร อ๋อ
นั่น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 
ป้าป้า จับ ป้าไหม
นี
โอ้ย
่ ไม่ใช่ของเรานะน้องแอน ไปกินของเขาได้ยังไงคะ
โอ้ยโอ้ย มามามาเป็นมามาเป็นมา เป็นมา เออเป็นมา
ป้าไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อน
มาเป็นมา มาถอยมา ป้าที่เป็น โอ้ยไม่เนาะ เออ เป็น เออ เออ ป้า
<laughs> น้องแอนโอ้ยนะเดี๋ยวหักต้นกล้วยเขาเด้ ไม่ใช่ของเรานะน้องแอนไปกินของเขาได้ยังไงลูก
เออพอแล้วเออ ถอยเป็นถอย
ดูนะคะท่านค่ะผิวสวยมากเลยนะคะอาบน้ำ
เออ ถอย เออ เออ ปะเลยปะปะ
ปะไปเข้าร่มกันเถอะน้องแอนปะ ร้อนมากเลย ปะไปเข้าร่ม เข้าร่มกันเข้าร่มกันน้องแอน
เฮ้ย
<laughs> แดด ดูนะคะทุกท่านค่ะแดดก็ เริ่มส่องเข้ามาแล้วนะคะขณะนี้นะคะ แดดช่วงบ่ายนะคะแดด
มา
ร้อน <laughs>
เลย
สดชื่นเย็นสบายเลยนะคะ
ดี เด้อ
<laughs> เอ้ย
สวัสดีค่ะก่อนเรียงก่อน โบทูโบทูเลย เรียงโบทู สวัสดีค่ะดู
สวัสดีค่ะ อาบน้ำแล้วสดชื่นนะคะ โอ้อาบน้ำเสร็จนะคะก็เล่นดินเลยนะคะทุกท่านคะ เล่นดินเลยนะคะเล่นดินทรายเอาเลย <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วก็เล่นดินต่อเลยนะคะทุกท่านคะ ความสุขของนางนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ช่องน้องแอนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ